พ่อรักใคร
ฮะ
พ่อรักใคร
อะไรนะไม่ได้ยิน
พ่อรักใคร
เอารักนาริตะไง
ไม่รักแม่บ้าง
รักทุกคน รักทุกคนลูก
ที่บนนู้นก่อนอยู่หอขอนแก่นมาแล้ว
เงี้ยบ่
ที่บนนู้นหอขอนแก่นมาแล้ว
พี่เหรอพ่อ
พ่อก็รักนาริตะกับโตเกียวค่ะ เข้าใจไหมคะลูก
เอ้าทำไมเราไม่ พ่อไม่รักแม่อะ
รักทุกคนค่ะ
ไม่รักแม่เหรอ
รักทุกคนค่ะลูก รักอยู่ค่ะ
รักแม่หรือเปล่า
ผู้ใดสอนอยู่ รักทุกคนเลยรักทุกคนเลย รักทุกคนเลย รักในตาที่สุดในโลกค่ะกับโตเกียวค่ะ รักในตากับโตเกียวที่สุดในโลก เท่าฟ้า
อันนี้มันเป็นส้มอันนี้